สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกลับมาพบกับผมอีกแล้วเกษตรหรรษาไร่สีทองนะครับ หลังจากที่ห่างหายมานานนะครับ ผมก็ ที่บอกว่าจะกลับมาเจอกันทุกอาทิตย์เนาะอาทิตย์นี้นะครับพอดีวันนี้ฝนมันตกครับ เมื่อคืนฝนตกโอ้โห
ว่างจัด
ตื่นเต้นนะครับ หลังจากที่ห่างหายไป 3-4 เดือนเลยเนาะฝนไม่ตกอ่ะโหดีใจมากเลยครับ ดีใจมากๆจริงๆนะครับ ก็ชุ่มฉ่ำวันนี้รีบกลับมาสวนแต่เช้าก็ดีใจมากนะครับผม หลังจากที่ผมขายมะละกอไปนะครับ ก็ตอนนี้เข้าสู่เดือนที่5จะเข้าสู่เดือนที่6แล้วนะ ใช่ไหมครับโอ้โห
อีกแป๊บเดียวก็จะได้พักคอ
ผมก็เหลือมะละกออีกนิดนึงละดูดิเหลือนิดเดียวแล้วครับเพราะว่าคอบนไม่ติดแล้วคอบนไม่ติดแล้วนะครับมันเป็นช่วงหนาวพอดีแล้วก็เหลืออีกหน่อยนึงคาดว่าน่าจะได้อีกสัก อยากจะเอาเดือนนี้ให้มันจบไปเลยนะใช่ไหม ก็อาจจะถึงกลางมีนาแต่ผมอยากจะให้มันจบไวๆนะครับ เพื่อที่เราจะได้บำรุงต้นเพราะว่าต้นมะละกอผมบอกตรงนะตอนนี้นะโทรมมากนะครับ คือเขาทำงานหนักมากเลยมะละกอตอนนี้โทรมแบบสุดๆแบบโอ้เราเห็นแล้วเราสงสารเลยอะนะครับเพราะว่าตราบใดที่ลูกเขายังไม่หมดต้นนะมัน คือเขาจะไม่เข้าโหมดบำรุงตัวเองอะเข้าใจไหมครับ
เลี้ยงลูก
ใช่มันจะอยู่ในโหมดเลี้ยงลูกอยู่แล้วต้นจะโทรมเขาจะดูดสารอาหารไปหมดเลยอะไรอย่างนี้นะครับผม สำหรับวิดีโอนี้เกริ่นซะยาวเลยนะครับจะมาบอกว่า ผู้ที่จะปลูกมะละกอมือใหม่จะต้องทำยังไงจะต้องรู้อะไรบ้างและสิ่งที่คนเข้าใจผิดคืออะไร สำหรับมือใหม่นะครับสำหรับมือใหม่หรือมือเก่าก็ได้ก็มาดูกันก็ได้นะครับ
เรียกว่าข้อควรรู้
ข้อควรรู้แล้วกันข้อควรรู้แล้วกันนะครับผมเสียงรถนิดนึงนะผมไม่ได้เดินเข้าไปข้างในเพราะมันแฉะนะอยู่แถวๆนี้แหละนะครับผม โอเคนะครับก่อนอื่นนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามผมด้วยนะกดยกนิ้วกดติดตามกดเลิฟกดอะไรให้ผมด้วยนะครับเพื่อที่จะ ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของ 100,000 Subscribe ด้วยกันนะครับใกล้จะได้ 100,000 sub แล้วนะถ้าได้ 100,000 sub เมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะแจกเม็ดมะละกอจากสวนผมมาให้ท่านผู้ชมนะครับเอาไปเพาะปลูกกันคนละ 10-20 เม็ดเอาไปปลูกกันนะครับผม
อือฮึ
โอเค ก่อนอื่นเลยนะ สิ่งที่ผู้ปลูกมะละกอมือใหม่จะต้องทราบนะครับ เอาตั้งแต่สายพันธุ์ก่อนเลยนะหลักๆนะครับผมสรุปมาให้แล้วนะหลักๆเลยถ้าคุณยังไม่เคยมีประสบการณ์การทำการเกษตรและ หรือว่ามีประสบการณ์แล้วแต่ยังไม่เคยทำมะละกอนะครับผม สิ่งแรกที่คุณจะต้องทราบก่อนเลยนะครับผมเอาเรื่องสายพันธุ์ก่อนเลยนะ มะละกอหลักๆนะผมจะจำแนกให้เป็นสองสายพันธุ์แล้วกันสองแบบแล้วกัน แบบกินสุก กับแบบกินดิบ ผมแยกให้เท่านี้นะครับผมแบบกินสุกนะครับสายพันธุ์ที่ได้รับความนิยม ก็คือฮอลแลนด์ สายพันธุ์อื่นคุณจะเป็นรองผมจะบอกเท่านี้นะครับผมนะ ผมจะบอกเท่านี้นะ จะไม่พลาดพิงนะครับ ส่วนพวกกินดิบนะครับ กินดิบก็หมายถึงมะละกอส้มตำนั่นแหละแนวๆนั้นแหละก็นิยมแขกนวลจบเท่านั้นก็จะมีแขกศรีสะเกษแขกดำเนินแต่ผมว่าดำเนินน่าจะชัวร์กว่านะ ก็ประมาณนี้นะ
มันครองตลาดเนาะ
ใช่ก็คือ
วอลลุ่มในตลาดมันเยอะ
ตอนเนี้ยมะละกอมันเข้าสู่จุดที่ว่า มันมีแค่2 พันธุ์เด่นอะแค่นั้นเองนะครับส่วนพันธุ์อื่นถ้าเราไปปลูกเผลอไปปลูกนะครับ เครียดเลยนะครับหาตลาดยากมากนะครับผมนะ จบนะครับตรงนี้นะครับเราเลือกเอานะครับว่าเราจะถนัดแนวไหนการดูแลไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็ มันอยู่ที่สไตล์มากกว่านะครับสไตล์มากกว่า สองนะครับที่คุณจะต้องทราบเลยมะละกอนะครับ ผมถนัดมะละกอฮอลแลนด์แล้วกันผมจะยกตัวอย่างแค่ฮอลแลนด์นะ ที่เขาบอกว่าปลูก8 เดือนได้ขายเนี่ย
เอาเป็นข้อที่หนึ่งเลยดีกว่า
เอาเป็นว่า สัก9 เดือนไหม10 เดือนได้ไหม สัก9 เดือนถึง10 เดือนสำหรับมือใหม่แล้วกันนะครับ ประมาณ9 ถึง 10 เดือนแล้วกันนะครับเพราะว่า ตอนแรกนะครับ8 เดือนอ่ะมันลูกมันปิ่ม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 บางทีมันอาจจะช้าไปเดือนนึงเนื่องจากต้นกล้าเนื่องจากอะไรก็ตามเนื่องจากอะไรหลายๆเหตุผลหลายปัจจัยนะครับ
อันจะ ชะงักปุ๋ย
ชะงักปุ๋ยน้ำไม่ถึงเราจะบวกลบไป1
ช็อก
เดือนนะครับ
ใช่
แล้วพอตอนได้ขายตอนแรกนะครับท่านผู้ชม มันต้องใช้เวลาประมาณเกือบ2 อาทิตย์นะในการ เผลอๆเกือบเดือนเลยนะเพราะว่ามันยังไม่สุกพร้อมกันทุกต้นเข้าใจไหม ไอ้ต้นนี้มันก็ค่อยๆแต้มทีละนิดต้นนี้ก็ทีละนิดเราต้องค่อยๆเซตลูกอะเซตลูกค่อยๆเด็ดลูกจนทำให้มันแต้มเกือบทุกต้นอะใช่ไหมครับถึงจะส่งขายได้เป็นกอบเป็นกำ
มัน เข้าคอ
ช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่อึดอัดนะครับ จะเป็นช่วงที่เราต้องกินมะละกอกันทั้งหมู่บ้านเลยเข้าใจไหม
บางทีก็ต้องไป เล่ขายบ้าง
ใช่ตอนนั้นเราก็
ไปวัดไปโรงเรียน
เอาไปขายแถวบ้านแจกลงแจกเด็กอันนั้นอย่าไปซีเรียสนะครับนิดเดียวนะครับตรงนั้นมันใช้เวลาแต่ volume มันน้อยมากนะ volume มันนิดเดียวครั้งหนึ่งไม่กี่ร้อยโลแค่นั้นครับผม ข้อต่อไปสิ่งที่ทุกคนต้องทราบนะครับมะละกอเป็นพืชที่ใช้น้ำเยอะ มากๆมากๆแบบมากๆมากๆมากๆ
มหาศาล
มากจริงๆมากกว่าที่คุณจะจินตนาการ
น้ำสระพอไหม
ฉะนั้น น้ำสระต้องดูว่าใหญ่แค่ไหนฉะนั้นถ้า
เหือด
คุณไม่มีแหล่งน้ำที่ดีปลูกมะละกอไม่สำเร็จ ไม่ต้องปลูกหรอก ถ้าไม่มีแหล่งน้ำที่ดีนะ แหล่งน้ำที่ดีหมายความว่า ไอ้คุณอยู่กลางทุ่งที่เขาปลูกมันสำปะหลังปลูกข้าวโพดแล้วมันไม่มีน้ำอ่ะหรือคุณปลูกมะละกอโดยที่คุณไม่ทำระบบน้ำอ่ะเข้าใจไหม โอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จนะ ผมบอกเลยว่าแทบเป็นศูนย์เลยนะ จะรอแต่น้ำฝนอย่างเดียวใช่ไหม มันไม่ได้นะครับ
หลักพันต้น2,000ต้นมันไม่ได้
คุณอย่าไปเปรียบเทียบกับมะละกอบ้านที่ขึ้นเองข้างบ้านนะอันนั้น มันซูเปอร์แมนนะครับมันซูเปอร์แมนต้นนั้นมันมีต้นเดียวเราหว่านเม็ดไป
มันมีต้นเดียว
1,000 เม็ดทั้งลูกนะมันออกต้นเดียวนะมันซูเปอร์แมนให้เขาไปเถอะครับนะครับผมเรื่องน้ำนะสำคัญมากๆนะครับมะละกอที่หลายๆคนบอกว่าเป็นพืชที่ไม่ชอบน้ำแต่ขาดน้ำไม่ได้นะครับจริงๆจริงๆมันชอบน้ำแหละ แต่แค่มันไม่เอาน้ำท่วมอย่างเดียวเข้าใจไหมจริงๆมะละกอที่เราเข้าใจผิดมะละกอชอบน้ำแต่ ไม่ชอบน้ำแต่ขาดน้ำไม่ได้นี่ไม่ใช่ มะละกอชอบน้ำมากๆแต่ไม่เอาน้ำท่วม จบ น้ำดี
น้ำขังอะไม่ดี
น้ำขังน้ำท่วมเขาไม่เอาเลยแต่เขาชอบน้ำมากนะครับ ถ้าน้ำคุณดีน้ำคุณถึงคุณให้คุณจินตนาการว่าคุณลดน้ำแล้วมันเท่ากับน้ำฝนน่ะ นะ มันเยอะเท่าน้ำฝนน่ะ โอ้โหมันจะโตแบบอลังการ
ขายได้ทั้งปีอะคุณเอ้ย
ต้นเนี่ยมันจะเท่าเป็นคนโอบเลยนะท่านผู้ชม อันนั้นผมเวอร์ไปนะครับผม โอเคนะครับอันนี้คือสิ่งที่ควรทราบต่อมาเรื่องสำคัญอันนี้จะเข้าลงลึกถึงทฤษฎีแล้วนะ
ข้อที่สามอะ
ข้อที่3นะครับ ปริมาณในการปลูกสำคัญแค่ไหน ปริมาณในการปลูกในที่นี้หมายความว่า เราจะปลูกกี่ไร่ปลูกกี่ต้นนะครับจุดนี้แหละครับ คือจุดที่สำคัญมากๆสำคัญมากที่เราจะประสบความสำเร็จหรือเปล่านะครับ ถ้าคุณปลูก 2-3 ต้น เอาคุณเอาไว้รับประทานในบ้านคุณคนเดียวเลยแต่ถ้าเมื่อไหร่คุณปลูกสัก10 ต้นเอ้ยคุณสามารถแบ่งขายในหมู่บ้านได้ถ้าคุณปลูกถึง100 ต้น สามารถแบ่งขายในตลาดแถวบ้านได้แม่ค้าสักเจ้าหนึ่งแต่เมื่อไหร่ที่คุณปลูกเป็นหลักพันต้นนะครับ คุณถึงจะสามารถส่งขายในตลาดขายส่งได้แล้วทีนี้ปริมาณเท่าไหร่ที่เหมาะสม สำหรับมือใหม่นะครับ เฮ้ยเรามีชั้นมีที่เยอะชั้นลงเยอะไม่แนะนำนะครับ
ฉันมีทุนเยอะ
ฉันมีทุนเยอะก็ตามผมก็ยังไม่แนะนำนะครับ
ฉันมีน้ำเยอะ
ก็มีน้ำเยอะก็ยังไม่แนะนำ
20-30 ไร่เลย
สำหรับปลูก มือใหม่นะครับอยากจะแนะนำว่าเอาสัก10 ไร่พอละ
ปลูกเพื่อธุรกิจนะถ้าอยากเห็นเงิน
ใช่ 10 ไร่เนี่ยนะครับเวลาคุณปลูกนะมันจะขั้นต่ำมันจะพอดี1คันรถคอกพอดีขั้นต่ำผลผลิตที่คุณจะได้ประมาณ3 ตันกว่าประมาณนี้นะครับมันก็เลยเป็นจำนวนที่เหมาะสมคุณจะอยู่ที่ไหนก็ได้นะครับตามที่คุณมีน้ำมีอะไรพวกนี้เนาะ ทีนี้ถ้าคุณปลูกน้อยเกินไปบางคนบอกโอ้10 ไร่เลยเหรอเยอะมากเลยนะสำหรับชาวบ้าน5 ไร่ได้ไหมผมบอกเลยนะ5 ไร่ มันคือกับดักเลยแหละ5 ไร่ใครปลูกมะละกอ5 ไร่นะมันจะเป็นกับดักที่
จริง ไม่ประสบความสำเร็จ
เขาบอกว่า ถอยก็ไม่ได้จะเดินต่อไปก็ไปไม่ถึงอ่ะประมาณนี้ครับก็คือว่าปริมาณของคุณอ่ะไม่สามารถส่งตลาดใหญ่ตลาดไทยหรือตลาดในกรุงเทพได้แล้วปริมาณมะละกอ5ไร่มันก็มากเกินไปสำหรับตลาดในจังหวัดอีกนะ
พ่อค้าแม่ค้าเขาจะรับที
พ่อค้าแม่ค้าก็เอือมละอาเพราะมันเยอะเกินไปแต่จะเดินต่อไปก็ไปไม่ถึงอ่ะคุณเข้าใจไหม
พูดชาวบ้านก็คือจะส่งตลาดใหญ่ก็
ก็ไม่ได้
ไม่เพียงพอ จะขายแถวนี้ก็
ก็มากเกินไปใช่นั่นแหละคือเป็นกับดักนะครับถ้าจะทำนะครับก็คือถ้าจะทำแถวบ้านก็คือ
มากเกินไป
2-3 ไร่ไปเลย
อืม
แต่ถ้าทำมากกว่า 2-3 ไร่คุณก็ต้องเอาประมาณ9หรือ10ไร่ไปเลยนะครับ
ใช
ไม่แนะนำให้มือใหม่ทำเกิน12ไร่นะครับแม็กเราเต็มที่แค่
่
3,000 ต้นพอแล้วเพราะว่าการดูแลนะครับ ถ้าคุณดูแลไม่ไหวนะจาก10ไร่มันจะเหลือประมาณสัก5ไร่มันก็ได้นะ ใช่ไหม
จริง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 
10ไร่อาจจะเหลือสัก 7-8 ไร่เลยประมาณนี้แต่ถ้าคุณดูแลดีๆ8ไร่มันเป็นผลผลิต10ไร่ได้เลยนะ
ใช่
โอเคนะครับ
มันขึ้นอยู่กับ จุดเขาเรียกว่าจุดคุ้มทุนเนาะ
ใช่ ทีนี้นะครับข้อต่อไปนะครับข้อที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้
ข้อที่สี่
ข้อที่4มะละกอ ต่างจากพืชไร่ โอ้โหแป๊บนึงนะครับท่านผู้ชม ผมติดถนนนะเนี่ยผมไล่ผมติดถนนนะติดถนนนะ ไม่ใช่ถนนลูกรังนะถนนใหญ่
มัน ใช่
มะละกอนะครับ เป็นพืชที่ต่างจากพืชไร่ทั่วไป นี่คือสิ่งสำคัญนะครับ พืชไร่ทั่วไปหมายความว่า มีข้าวโพดมีมันมีอ้อยมี เขาเรียกว่าพืชไร่นะครับ พืชไร่เนี่ยเวลาเราปลูกเราไม่ค่อยต้องดูแลเขาเท่าไหร่เข้าใจไหมก็มีเป็นรอบมาใส่ปุ๋ยมั่งมาทำหญ้ามั่งมาอะไรพวกนี้มั่งใช่ไหมครับน้ำก็ไม่ต้องรดเนาะ มะละกอทำอย่างนั้นไม่ได้ เราต้องดูแลยิ่งกว่าพืชสวนทั่วไปอีกก็คือดูแลประคบประหงมมากนะครับต้องให้เวลาเขานะครับ ต้องฉีดพ่นฮอร์โมนพ่นยาทุกอย่างต่างๆในทุกอาทิตย์ใส่ปุ๋ยทุก15วัน
เข้าสวนทุกวันน่ะ
ต้องเข้าสวนทุกวันมาดูวันนี้มันเกิดอะไรมันลดน้ำนี่ถ้าช่วงหน้าร้อนนี่ทุกวันเลยนะ ถ้าช่วงหน้าฝนก็ไม่ค่อยต้องลดแต่หน้าหนาวนี่ก็อาจจะวันเว้นวันอย่างเงี้ย คือมันเป็นพืชที่ต้องการการเอาใจใส่แบบมากๆเลย
ดูแล เรื่องมาก
คือมะละกอเวลาเราปลูกในปริมาณมากมันไม่สามารถที่จะไปหาอาหารเองได้นะครับวันๆมันแบมือขออาหารเราอย่างเดียวเลยนะ
รากมันชนกันใช่ไหม
คือให้เรานึกถึงเลี้ยงไก่ในฟาร์มเลยกับเลี้ยงไก่บ้านไก่บ้านเราไม่ต้องอะไรกับมันเลยนะ
อืม แป๊บๆออกไข่
ออกไข่สมบูรณ์แข็งแรงข้าวก็ไม่ต้องให้กลับมาบ้านนอนบนต้นไม้เองมีความสุขเนาะพาลูกไปเลี้ยงด้วย แต่ไก่ในฟาร์มนะเครื่องบินบินผ่านยังตายอ่ะฟ้าผ่าก็ตายโรคสารพัด โอ้ยเครียด
วัคซีนเพียบใช่ไหม
วัคซีนป่วยจริงๆมันคือเรื่องจริงนะครับมันคือเรื่องจริงนะครับแล้วมะละกอเป็นพืชสังคม นะครับเขาจะโตเท่ากันป่วยก็ป่วยพร้อมกันอะไรทุกอย่างมันเป็นแฟชั่นละ
มันลามได้โรคมะละกอ
ใช่ ทีนี้นะครับ ข้อ4แล้วเนาะเรื่องอะไรนะเมื่อกี้นะเรื่องการดูแลเอาใจใส่การดูแลเอาใจใส่นะครับผม
การดูแล ทุนล่ะคะทุนที่ใช้ในการดูแล
ทีนี้ต่อไปเรื่องทุนนะครับ เรื่องทุนของมะละกอถ้าผมจะตีเฉลี่ยนะครับ จาก ปลูกถึงขายเนาะนะตัดแค่ขายนะครับ ตัดแค่ขายนะ เริ่มต้นผมจะตีต่อ1ไร่แล้วกันนะครับ รวมระบบน้ำรวมปุ๋ย รวมยาต่างๆ แต่สิ่งที่ผมจะไม่รวมคือค่าแรง เพราะว่า ค่าดูแลค่าแรงแล้วแต่ว่าเราจะจ้างเราจะทำเองเราจะอะไรนี้ผมจะไม่รวมเนาะ หลักๆให้เราตีไป1ไร่นะผมคิดว่ารวมระบบน้ำด้วยนะ เอาสัก20,000 กว่าบาท ไม่เกิน30,000หรอกแค่นั้น ต่อ1 ไร่นะ10
ค่าแรง
ไร่ก็ตีไป200,000 ถึง 300,000แค่นั้นเอง นะครับประมาณนี้
ค่าแรงก็หนักนะต่อเดือนอะ
ค่าแรงหนักถ้าคุณทำมากกว่า10 ไร่นะ พวกคุณจะต้องจ้างค่าแรงมหาศาลมากเลยนะครับมหาศาลมหาศาลมากๆ
ค่าแรงประกอบไปด้วยทำอะไรบ้างมีอย่างเช่น
ค่าแรงนะ ค่าแรงพ่นยาทุกอาทิตย์
อืม
ค่าแรงใส่ปุ๋ย
ทุก2 อาทิตย์
มีการทำหญ้ามีการตัด แต่งต้นมีเยอะแยะอะไรก็จุกจิกหมดเลยเวลาเราทำอะไรเรานึกถึงต้องคูณ 3,000 ต้นเข้าไป
ใช่แล้วยิ่งตอนเก็บฤดูการเก็บนี่ค่าแรงนี่
ใช่นึกออกนะ ฤดูการเก็บนะค่าแรงนะโห
สองเท่าสามเท่าเลย
ค่าแรงเยอะนะแป๊บ เดือนนึงหมดค่าแรงไปเป็นเยอะนะ
ก็เป็นแสน
ตั้งแต่เก็บมานี่ค่าแรงเป็นแสนแล้วนะค่าแรงเก็บมะละกอนะ
แสนสองแสน แต่มันเป็นค่าแรงที่เกิดขึ้นจริงมันต้องทำให้เสร็จภายในวันต่อวันเนี่ย
โอเค ใช่ ใช่ครับ นี่แหละครับคือสิ่งที่ทุกคนจะต้องรู้ก่อนที่จะปลูกมะละกอนะครับนี่เป็นเงื่อนไขเบื้องต้นนะครับเงื่อนไขเบื้องต้นเนาะ หลายๆคนมองแต่ข้อดีของมันอ่ะ
ผลที่จะได้รับ
มันก็มีผลที่จะได้รับใช่ไหมมันหอมหวาน ผลผลิต มะละกอเวลาปลูกได้ขายแล้วมันหอมหวานมันมีความสุขไปหมดแหละครับ
เอ้ยแต่มัน ได้จริงได้จริง
มันได้เงินจริงๆผมขาย2 เดือนหลุดทุนเลยตอนนี้ผมขายได้จะเป็นล้านแล้วนะเชื่อไหมเนี่ยรอบนี้รอบเดียวแล้วเหลือผลผลิตอีกเพียบเลยเนี่ยโอ้นั่นคือกำไรทั้งหมดแต่ตอนนี้ผมอยากให้มันหมดไวๆเพราะว่าผมกลัวต้นผมตายถ้ามันเข้าหน้าร้อนแล้วลูกยังไม่หมดนะผมว่าไม่รอดแน่นอน
เออ ใช่ เราอยู่กับมันเราดูรู้ว่ามันโทรมไปเยอะเลย
ใช่มันโทรมมากผมต้องการเร่งบำรุงต้นถ้าถึงเวลาผมยังเก็บขายไม่หมดนะ แล้ว
ทำยังไงคะ
มันเข้าร้อนแล้วคือผมจะรู้ต้นผมเนาะเพราะผมอยู่กับมันทุกวันผมจะกระทุ้งลูกทิ้งเลยผมจะรักษาต้นไว้
อื ม
คือแม่เขาตาย มันถ้าเขาตายนี่คืออุ้ยสิ่งที่เราทำไปปีที่2อ่ะมันจะเป็นปีที่เราจะได้แบบ กำไรอย่างเยอะมหาศาลเป็นกอบเป็นกำเพราะเราไม่ต้องลงทุนระบบน้ำการดูแลก็ไม่มากเท่าไหร่แล้วไง
เต็มเต็ม ใช
ใช่ไหมล่ะ
่
ใช่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ ลามไปถึงโรคภัยไข้เจ็บของมะละกอนะครับนี่ทุกคนจะต้องรู้นะครับหลักๆเลย โรคไวรัสที่ทุกคนตัวกันถามว่ามันน่ากลัวไหมมันก็น่ากลัวแต่ถามว่า มันก็ป้องกันได้ไหมมันก็ป้องกันได้ถ้าเรารู้ที่มาแล้วเรารู้จักวิธีการจัดการของเขานะครับแค่นั้นเองนะครับตรงนี้เป็นสูตรลับผมแล้วกันผมไม่บอกใคร
จะบอกว่ามีอะไรที่น่ากลัวกว่าไวรัสอีกเยอะ
นะ มีอะไรที่น่ากลัวไวรัสผมบอกตรงเลยไรแดง
อีกเยอะ
เพี้ยไฟแต่เพี้ยไฟมันไม่เท่าไหร่แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดแต่ผมว่าไรแดง โอ้ยท่านผู้ชมเอ้ยไวรัสมันเป็นมันตัดมันจบนะ
มันจำกัดได้ตัดตอนได้
แต่ไรแดงนี่มัน แค้นครับแค้นใจ เฮ้ยไรแดง
อย่าให้
มันสุดๆอ่ะ
คือมันมีอะไรที่น่ากลัวกว่าไวรัสอีกเยอะ
มันมีอะไรที่น่ากลัวไวรัสอีกเยอะ
แต่จะไปกังวลแต่แค่ไวรัส
มากกว่าไรแดงก็มีอีกนะ
เออ
ใช่ฉะนั้นนะครับเรื่องโรคภัยไข้เจ็บอีกเรื่องหนึ่งที่เราจะต้องรู้วิ เวลาคุณปลูกมะละกอคุณจะต้องเป็นทุกโรค และคุณจะต้องรักษาให้ได้ทุกโรค
จริง
เข้าใจไหมโรคใดก็ตามที่คุณเคยรักษาได้แล้วคุณจะรักษามันได้ตลอดเลย
มันเป็นเหมือนช่วงวัยมันต้องเป็นเนาะ
ใช่เหมือนเด็กแหละเหมือนเด็กเป็นพัฒนาการของเขาคุณจะต้องเจอนะครับแล้วเราต้องรักษาเขาให้ได้ทุกโรคแล้วคุณจะทำเป็น
ใช
นะครับผม
่
แล้วคุณจะประสบความสำเร็จบางคนไปตายทุกอย่างมีหมดแต่ไปตายเรื่องโรคภัยไข้เจ็บมะละกอเอาไม่อยู่รักษาไม่เป็นจบตายอย่างเดียวนะครับก็ขาดทุนมะละกอถ้าปลูกก็ต้องได้ขายถ้าคุณไม่ได้ขายคุณก็คือขาดทุนนะ
อืม
เข้าใจไหมมันเป็นการลงทุนแบบนี้นะครับไม่ใช่ว่าเอ้ย ใกล้จะได้ขายแล้วทุนหมดแล้วจบเหมือนกันนะใกล้จะได้ขายแล้วน้ำแห้งบ่อก็จบเหมือนกันนะครับ
ก็จบเหมือนกันใช่
ใช่
น้ำไปได้7 เดือนถ้าน้ำขาดอุ้ยยิ่งเดือนที่8นี่ต้องการน้ำแบบเป็น 2-3เท่าเลยน้ำหมดเนี่ยทำไง
ใช่ ใช่ น้ำดีทุนดีนะครับ จบ
เออ
สำหรับลูกสวนผมที่ผมจะพยายามบอกเสมอนะ สองสิ่งที่เงินซื้อไม่ได้ก็คือน้ำกับอากาศ
จริง
แค่นั้นเองนะครับผมถ้าเรามีภูมิประเทศที่ดีเราจะมีใช้ไปกว่าครึ่งอ่ะนะครับผม
ดินดีอย่างเงี้ย
ดินดีก็จะประหยัดปุ๋ย
ประหยัด เนาะ
ต้นก็จะโตดีน้ำดีก็โอ้ยสุดยอดแล้ว
อิจฉา
อากาศดีนี่โอ้ยสุดยอดจริงๆนะครับผมโรคภัยไข้เจ็บสำคัญมากๆนะครับเป็นถ้าเราเอาชนะเขาได้เราก็
สุดๆ
แบบเป็นต่อเรามีโอกาสที่จะสำเร็จมากขึ้นนะครับผม ก็มะละกอเป็นผลผลิตที่ผมคิดว่า
เป็นพืช
ทำเงินเป็นพืชที่ทำเงินระดับต้นๆของประเทศเลยนะ แต่อันดับหนึ่งผมยกให้กัญชาแล้วกันอะ ผมถ้าอันดับหนึ่งกัญชาอันดับสองผมว่ามะละกออะ
ณตอนนี้เราก็ยังเชื่ออย่างนั้นอยู่
ณตอนนี้ผมก็ยังเชื่ออย่างนั้น มันได้เงินไวมากเลยแต่มันก็ขาดทุนไวนะถ้าคนทำไม่ได้นะขาดทุนแป๊บเดียวเลยนะ <laughs> โอเค
ไม่ เลือกไม่ผิด
ถามว่ามะละกอไม่ใช่พืชกระแส มันคือพืชตลาดเข้าใจไหม ทุกคนงงนะครับ บางคนเป็นเกษตรกรโลกสวยไปหาปลูกนู่นปลูกนี่ปลูกโกโก้ปลูกอินทผลัมปลูก
ไม่จะไปพาดพิง
อ๋อไม่ได้
ไปปลูกพืชกระแสต่างๆ
ไปปลูกพืชกระแส
ที่ราคาสูง
ที่ราคาสูงไปปลูกพืชทดแทน ทั้งที่ของเก่ามันก็ดีอยู่แล้วนะครับ เราต้องปลูกพืชตลาดครับท่านผู้ชมปลูกพืชตลาดนี่แหละ แต่เราต้องปลูกให้เป็นปลูกให้รู้จังหวะนะครับปลูกให้ปริมาณมันเพียงพอให้พอได้ขายปลูกพืชตลาดหมายความว่า คุณเดินไปที่ตลาดแล้วคุณ สามารถซื้อเขาได้นั่นแหละคือพืชตลาดนั่นคือมีที่ขายแต่พืชกระแสหมายความว่า ไปตลาดก็ไม่เจอ
เขาขายกันที่ไหนวะ
ไปอะไรก็ไม่เจอมันขายที่ไหนกันนะครับท่านผู้ชม แล้วคุณจะไปซื้อที่ไหนนี่คือหลักความจริงถ้าคุณไม่รู้ว่าจะไปซื้อที่ไหนคุณไม่ต้องไปปลูกครับ แล้วพืชทดแทน อย่างมันมีพืชทดแทนมีพริกอะไรก็ว่าไป สุดท้ายคุณไปตลาดคุณซื้อพริกอะไรคุณก็ซื้อพริกขี้หนูคุณซื้อพริกชี้ฟ้าพริก แค่นั้นพริกจินดาหรือพริกชี้ฟ้าพริกหยวกคุณก็ซื้อพริกหยวกไปแต่คุณไม่ต้องไปสรรหาพริกที่มันแปลกประหลาดมาปลูกอ่ะเข้าใจไหม เพราะว่าสุดท้ายผู้บริโภคเขาไม่บริโภค เข้าใจไหม <laughs> แล้วเวลาของที่เอามาทดแทนอ่ะ
มัน
ราคาสูงกว่าเฮ้ยเขาก็ไม่เลือกดิครับเขาต้องเลือกของที่ราคาปกติของทดแทนต้องราคาต่ำกว่าเสมอคนคนหนึ่งก็เลือกนะครับ
อืม
เข้าใจไหมนี่คือการตลาดที่เขามามองข้าม มะละกอนะครับเป็นพืชที่ เวลาคุณปลูกแล้วนะ คุณจะได้ขายทุกช่วงราคาเลย ถูกคุณก็ต้องขาย ต่ำเตี้ยเลี่ยดินตลาดตายคุณก็ขายกระทั่งราคาดี ขายราคาแบบ รวยเลยคุณก็ได้ขาย
แต่ปีนี้มันรวนๆนะ
ปีนี้มันงงไปหมดแล้วผมเจอทุกราคานะ เวลาคุณโดนราคาตกๆอย่างราคาโควิดบวกกับปีใหม่อะคูณ2เนี้ย เราก็ต้องมีกำลังใจบางคนทิ้งสวนช่วงนั้นนะ
อืม
ทิ้งสวนเลย
ได้แค่ค่าแรงก็มี
มันไม่เหลืออะไรเลยไงตอนนั้นอะแล้วโควิดมันมาพร้อมกับปีใหม่มันประมาณเกือบเดือนนะ ที่กระทบนะประมาณมันตั้งแต่ปลายธันวาถึงกลางมกราเลยนะกระทบนะบางคนทิ้งสวนเลยเอาไม่ไหวเจอไรแดงอีกทีนี้ไม่มีตังค์ฉีดยาจบเลิกทิ้งจบเลย ตอนนี้แหละครับราคาขึ้นเนาะ
ใช่ตอนนี้บอกเลยว่าราขึ้นมาก
ผมก็ฟินเลยตอนนี้ เขาฟินเลยนะครับแต่เสียดายผมไม่ติดลูกปีนี้มะละกอนะครับหน้าปกตินะครับจะแตะ20คอยดูนะครับหน้าสวนผมการันตี นะครับ ปีนี้มะละกอแพงแต่ถ้าปีหน้า มะละกอก็ยังคงแพงอยู่เพราะว่าคนที่เขาเริ่มต้นปลูกก็จะน้อยน้อยอยู่นะครับ ลูกสวนตอนนี้ผมค่อนข้างเต็มละเดี๋ยวจะไปรับอีกทีตอนชุดผ่าแล้ง ชุดผ่าแล้งนะครับเราจะปลูกประมาณเดือนตุลาพฤศจิกา ไอ้มันเป็นชุดที่มีความเสี่ยงนะ การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ
ผมไม่ได้แบกรับความเสี่ยงด้วยแต่ว่าผมทำได้แค่
ผมไม่ได้ นั่นนะ ผมได้แค่คำแนะนำแต่การลงทุนมีความเสี่ยงนะชุดผ่าแล้งนะครับผ่าได้รวย
อ่ะ
ผ่าไม่ได้ก็คือเราแค่ยืดเวลาในการขายไปอีก 2-3 เดือนแค่นั้นเอง
ก็ ใช่ มันไม่ได้เสียหายอะไรนะ
ไม่ได้เสียหายอะไร
ผ่านไม่ได้ก็แค่ขายช้ามานิดนึง
แต่มันต้องลุ้น มะละกอเป็นพืชที่ได้ลุ้นปลูกแล้วได้ลุ้น
ถูกต้อง
สนุกเพราะว่าเราลงทุนเท่าเดิมเข้าใจไหมครับ แต่ถ้าเราสำเร็จขึ้นมาปั้งเดียวมันเหมือนเราซื้อหวยเลยเราถูกหวยเลยขายได้5 เท่าอ่ะ ถ้ากับว่าเรามี10 ไร่เราขายได้เราเหมือนเราปลูก50 ไร่เลยเราเก็บ1 เดือนเหมือนกับเก็บมะละกอมาแล้ว5 เดือนเลยอ่ะ มันเป็นพืชที่น่าลุ้นอ่ะ
อืม
มันผมก็ชอบเหลือเกินเรื่องพวกเนี้ย
ลุ้น
นะครับผม ก็สำหรับช่องทางติดต่อนะครับถ้าตอนนี้ผมอาจจะไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่นะผมต้องดูแลลูกสวนอะไรเยอะๆนะครับตอนนี้คนมันดัง
กำลังขยายกิจการหลายอย่าง
ขยายกิจการอะไรเงี้ย
เกี่ยวกับนี่แหละมะละกอนี่แหละ
มะละกอนี่แหละนะครับเราทำธุรกิจทางการเกษตรไง คนหน้าตาดีอย่างผมนะ มีแต่คนอยากให้ไปหานะครับ ก็ต้องตะเวนหาลูกสวนหน่อยนึงเนาะ ก็ใครที่มีปัญหาเรื่องการปลูกมะละกอหรือจะสอบถามอะไรก็ช่องทางติดต่อนะครับ ทางไลน์นะครับ เบอร์โทรผมนะมันอยู่หลังเสื้อหรืออยู่ที่เพจอะไรมันมีอยู่แล้วนะครับ เบอร์โทรผมหาเอานะครับ ส่วนเวลาใครโทรมาปุ๊บไลน์จะเด้งแต่มันจะเด้งแค่ของคุณนะของผมมันไม่เด้งนะเพราะไลน์ผมมันมหาศาลมากเลยตอนนี้ไม่รู้ใครเป็นใครนะครับไลน์มันจะไม่โอเคละ
ถูกต้อง
ให้ทุกคนติดต่อทาง Facebook
เพจ
เพจ Facebook แล้วกันพิมพ์ไปเลยเกษตรหรรษาไร่สีทองแล้วจะมีหน้าผมขึ้นมาแล้วคุณส่งข้อความมาส่งข้อความมายังไงก็ถึง
อันนั้นคือชัวร์สุด
ใช่ชัวร์สุดแต่เฟซส่วนตัวมันไม่ชัวร์นะถ้าเราไม่ได้เป็นเพื่อนกันข้อความมันมาไม่ถึงนะ ใช่ไหม
ให้ส่งไปที่เพจค่ะแล้วก็อาจจะตอบช้าบ้างอะไรบ้างแต่ว่าถ้ามีเวลาเดี๋ยวตอบให้แน่นอน
ชัวร์สุด ผมตอบทุกคน ผมตอบทุกคนนะครับใครมีเคสด่วนอะไรก็โทรมาเลยแล้วกันนะครับโทรมาเลยแล้วกันเดี๋ยวผมจะดูให้นะครับก็ห้ามยืมเงินอย่างเดียวนะครับห้ามยืมเงินอย่างเดียวแต่ถ้าใครมีเหลือโทรบอกผมได้ให้กู้อะไรเนี่ยบอกผมได้เลยชอบ
<chuckles> อยากลงทุนร่วมอะไรก็ว่ามานะ
ใครอยากลงทุนร่วมมาเลยโอ้โหอะไรเงี้ย
<chuckles> แซวแซวแซว
ถ้าให้ผมไปหามีทุเรียนต้อนรับด้วยนะครับ ไม่มีทุเรียนไม่ไปนะครับผม
<chuckles>
โอเคคลิปวิดีโอนี้นะครับสบายๆฝนตกผมเลยมา อยากจะบอกเหลือเกินสำหรับมือใหม่
เล่าให้ฟังเล่าให้ฟัง
เล่าให้ฟังเล่าประสบการณ์นะครับผมแล้วเดี๋ยว EP หน้านะครับเดี๋ยวผมจะมา เดี๋ยวผมน่าจะไปเคลียร์ระบบน้ำของแม่ก่อนแล้วก็จะมาทำคลิปวิดีโอว่าสรุปยอดขาย1 ล้านภายใน กี่วันกี่รอบผมขายได้1 ล้าน ประมาณกี่เดือนนะผมถึงขายแล้วได้เงิน1 ล้านบาทนะครับกับมะละกอนะครับผม
คิดผิดหรือคิดถูกที่ออกงานประจำมา
คิดผิดหรือคิดถูก ใช่ แต่อย่าถามว่าเงินในบัญชีคงเหลือนะครับ อันนั้นถามไม่ได้นะ แต่เอาเป็นว่ายอดขายแล้วกันยอดขายแล้วกันนะครับผม
<chuckles> อันเปิดเผยไม่ได้อันนั้นเปิดเผยไม่ได้
โอเค ไม่ได้เปิดเผยไม่ได้สรรพากรมานะครับผมเปล่าหรอก
ใช่
แต่ละคนมายืมนะครับ
นั่นแหละเรายังเป็นวัยรุ่นอยู่แล้วหลายคนสงสัยไงว่าวัยรุ่นมาทำสวน คุ้มหรือเปล่า
ใช่ ใช่สำหรับ พ่อแม่พี่น้องที่มีลูกหลานเขาอยากจะทำการเกษตรนะครับ ให้สนับสนุนเขานะสนับสนุนเขา
คอย support เขา
ต้อง support เขาเพราะว่าผมเจอหลายคนแล้วลูกอยากทำลูกมีไฟในการทำแต่พ่อแม่ไม่สนับสนุนน่ะมันเป็นไปไม่ได้เพราะพ่อแม่ต้องการกำลังการสนับสนุนจาก ลูกๆนะครับทุกคนต้องการกำลังสนับสนุนจากพ่อแม่ถ้าพ่อแม่สนับสนุนเขาจะทำได้สำเร็จ
ไม่อยาก ใช่ ไม่อยากให้รอดู
ใช่คนในครอบครัวคือกำลังใจที่สำคัญที่สุดของเขานะครับอย่าให้เขาได้สู้คนเดียวสู้คนเดียวไม่มีใครชนะสู้คนเดียวแต่ถ้าสู้ด้วยกันทั้งหมดจะชนะนะครับผม
จริง โชคดีที่เราสองคนมีแบบแรงสนับสนุนที่ดีจากครอบครัว
ใช่ ใช่ครอบครัวผมอ่ะเขาสนับสนุนเต็มที่ไงเอาที่ให้เอาอะไรให้ตังมาทำอะไรเงี้ยผมก็มีความสุขไง
เออหาทุนหาอะไรสนับสนุนเรื่องทุนให้กำลังใจ
ใช่ ใช่ครับ
จนวันนี้มันสำเร็จแล้วเขาสบายใจแล้วอะ
ใช่ โอเคขอบคุณทุกท่านครับผม
ค่อยพูดมาซะเยอะเลยอะ
กดติดตามด้วยนะครับเกษตรศาสตร์ไร่สีทองสุดหล่อนะครับผมสวัสดีครับ
บ๊ายบายครับ